สวากขาโต ภะคะ
ที่บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า จังหวัดขอนแก่น ตัวแทนนักเรียนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ร่วมใจเข้าร่วมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนในชุมชน โครงการที่ประกอบพิธีส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่เทศบาลตำบลเมืองเก่าจัดขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังธรรมะในจิตใจเยาวชน ให้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และประคองกับอบายมุขในสังคมปัจจุบันค่ะที่มีปัญหาหลายอย่าง อาทิการมอมเมาเทคโนโลยี ปัญหาการทะเลาะวิวาท ซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนไทย ก่อนเริ่มการอบรม นายสวัยสร้อยสุด สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเมืองเก่า ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมทั้งพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับน้องๆเยาวชนที่เป็นนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก จากโรงเรียนบ้านสะอาด โรงเรียนบ้านกุดกว้าง โรงเรียนบ้านโนนตุ่นสามัคคีศึกษา และโรงเรียนบ้านดอนบม ที่ได้สละเวลามาร่วมอบรมเพื่อพัฒนาจิตใจตน
ของเรือนเนี่ยไม่ว่าเราท่านทั้งหลายนะครับ ก็เหมือนข้าราชการก็มีใจมีใจก็คือเป็นคนที่ที่จะนำพาในในพื้นที่ถ้าลูกหลานผู้ปกครองเป็นเรื่องสำคัญคือในช่วงนี้มันมีเรื่องยาเสพติดอะไรนี่นะครับ คือสำคัญยิ่งก็คืออยากให้ผู้ปกครองได้ดูแลลูกหลาน นะฮะการไปการมานะฮะอย่าให้ลูกหลานได้ใกล้ยาเสพติดและมีอะไรที่นอกเหนือที่เหนือจากครอบครัวที่จะให้คำแนะนำได้ก็มาปรึกษากับครูบาอาจารย์ในพื้นที่การศึกษานะทางเทศบาลเมืองเก่าเองก็ยินดีกองการศึกษาตลอดถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ยินดีที่ให้คำคำแนะนำส่งเสริมลูกหลานในช่วงที่อยู่ในบ้านนะครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่พี่น้องผู้ติดตามรับชมอยู่ในโอกาสนี้อาตมาภาพพระครูสุเมธธรรมสาร หัวหน้าฝ่ายฝึกอบรมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นบ้านโคกศรี ได้จัดการฝึกอบรม ที่วัดกลางบุรีบ้านดอนบมตำบลเมืองเก่า โดยมี ทางเทศบาลตำบลเมืองเก่าให้การสนับสนุนงบประมาณ ได้นำเยาวชน ในเขต บริการพื้นที่ของตำบลเมืองเก่าเข้ารับการฝึกอบรมในคราวครั้งนี้ ในนามของ พระวิทยากร นะก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทางเทศบาลตำบลเมืองเก่า แล้วก็พี่น้องท่านผู้นำชุมชน ท่านสาธุชนที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการในคราวครั้งนี้ และอนุโมทนาบุญกับ ทางช่องทีวีของพวกเราที่ได้ให้การสนับสนุนเผยแผ่กิจการงานพระศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในส่วนนี้อาตมาภาพในนามประธานสงฆ์ณที่ตรงนี้ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆฝ่ายที่มีส่วนร่วมเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อประเทศชาติพระศาสนา มีคำหนึ่งที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระได้ประทานให้ว่าชาติอย่าตัด กษัตริย์อย่าฆ่า ศาสนาอย่าทำลาย พวกเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสืบต่อไป ขออนุโมทนาบุญเจริญพรขอบคุณทุกท่านมาโอกาสนี้ขอเจริญพร
นอกจากนั้นนายสวัยสร้อยสุดยังได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะ ถึงโครงการอื่นๆที่เทศบาลตำบลเมืองเก่าได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาความสามารถของเยาวชน โดยไม่ต้องรบกวนเงินของผู้ปกครอง คือการจัดติวเตอร์แก่เยาวชนท้องถิ่น
การศึกษาเราได้ตระหนักถึงไม่ไม่ไม่เฉพาะของลูกหลานนะอย่างโครงการที่เราได้ตระหนักในอนาคตที่จะถึงไม่กี่วันเนี่ยสถาบันราชภัฏเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เมืองเก่าเนี่ย ทางเทศบาลเมืองเก่าได้จัดงบประมาณโดยทำส่งเสริมเรื่องไฟสาธารณประโยชน์และประปาและก็เพื่อให้ทางสถาบันราชภัฏเนี่ย ได้ปรึกษากับท่านที่ปรึกษาท่านประเสริฐลำไพนี่นะร่วมกับสมาชิกและพื้นที่ในในในเขตเนี่ย คืองบประมาณที่ตั้งเอาไว้เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยคืออยากเห็นลูกหลานคือตรงนี้ในในตัวเมืองแออัด จะเห็นว่าการศึกษามีการแข่งขันกันเป็นของเอกชนแต่นี้ในเมื่องบประมาณเทศบาลเมืองเก่ามีอยู่แล้วเนี่ยควรจะจัดงบประมาณเหล่านั้นนะฮะ มาให้ลูกหลานกับโรงเรียนต่างๆนะโดยเฉพาะ คือนโยบายก็คืออยากให้ให้ครูในพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับลูกหลานในช่วงปิดเทอม ลูกหลานจะได้ไปสอบแข่งขันที่ไหนเนี่ยก็งบประมาณส่วนนี้ก็ตอบแทนครูบาอาจารย์บ้างในพื้นที่แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือลูกหลานไม่ต้องมาเสียการศึกษาไม่ต้องเสียค่ารถไปเรียนที่ในในตัวเมืองทั้งอันตรายในชีวิตและทรัพย์สิน พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกหลานทางเทศบาลเมืองเก่าก็เลยตระหนักว่าควรจะจัดงบประมาณเหล่านี้มาให้ลูกหลานให้ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเพื่อเปิดการสอนวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ต่างๆอันเป็นวิชาสำคัญยิ่งให้กับลูกหลานในพื้นที่ครับ